Now, now นักแน่เพราะว่าฝนตกเกิดจริงจัง ตอบตอบสังบักแน่ ยาว นักพระเยยโฮวาทรงกอบกอบออกมาจากลมบ้าโฮว่า มีใครน้อยที่ให้คำปรึกษามุดมนไปด้วยถ้อยคำอันปราศจากความรู้จึงขาดเอวไว้อย่างกับลูกผู้ชายหน่อยสิเราจะถามเจ้าขอเจ้าตอบเรา เมื่อเราวางรากฐานของแผ่นดินโลกนั้น เจ้าอยู่ที่ไหน ถ้าเจ้ามีความเข้าใจก็บอกเรามา ผู้ใดได้กำหนดขนาดให้โลกแน่นอนละเจ้าต้องรู้สิหรือใครขึ้นเชือกวัดบนนั้น รากฐานของโลกจงไปอยู่บนอะไร หรือผู้ใดวางศิลามุมเอกของมัน ในเมื่อดาวรุ่งแสงสองแสงเสริญและบรรดาผู้ชายทั้งหลายของพระเจ้าโห่ร้องด้วยความชื่นบาน หรือผู้ใดเอาประตูปิดทะเลไว้ เมื่อมันระเบิดออกมาดังออกมาจากครัน เมื่อเราสร้างเมฆให้เป็นเสื้อและความมืดเป็นผ้าอ้อมของมัน แล้วกำหนดเขตให้มันและวางด่านและประตูและกล่าวว่า เจ้าไปได้ไกลแค่นี้แหละอย่าเลยไปอีก และคลื่นขนองของเจ้าหยุดเพียงแค่นี้แหละ เจ้าได้บังคับบัญชารู้ตั้งแต่เจ้าเกิดมา และเป็นเหตุให้อรุณไทยรู้จักที่ของมันหรือ เพื่อมันจะจับปลายแผ่นดินโลก และสลัดคนชั่วออกไปเสียโลกโลกก็เปลี่ยนไปเหมือนดินเหนียวถูกกราประทับและทุกสิ่งเด็ดออกมาเหมือนเสื้อผ้า แสงสว่างถูกยึดไว้เสียจากคนชั่วร้าย และแขนของเขาที่เหนือขึ้นก็ถูกหักเสีย เจ้าเข้าไปในตาน้ำแห่งทะเลแล้วหรือ หรือเดินเข้าไปในซอกมหาสมุทรแล้วหรือ เขาเผยประตูความตายแก่เจ้าแล้วหรือ หรือเจ้าได้เห็นประตูเงามัจจุราชแล้วหรือ เจ้ายังรู้ความกว้างใหญ่ของแผ่นดินโลก หรือถ้าเจ้ารู้ทั้งหมดนี้ก็จงบอกมาทางที่จะนำไปสู่สำนักของความสว่างอยู่ที่ไหนและส่วนที่มืด สถานที่นั้นอยู่ที่ไหนเพื่อเจ้าจะได้พามันไปยังแดนของมัน และเพื่อจะได้เห็นทางไปบ้านของมัน เจ้าคงรู้เพราะเจ้าเกิดมา แล้วอายุของเจ้าก็มากเหลือหลาย เจ้าเข้าไปในคลังหิมะแล้วหรือ หรือเจ้าเห็นคลังลูกเห็บแล้วหรือ ซึ่งเราสงวนไว้เพื่อเวลายากลำบาก เพื่อวันศึกและสงคราม ทางที่จะไปสู่ที่ซึ่งความสว่างแจกจ่ายออกไปนั้นอยู่ที่ไหน ที่ซึ่งลมตะวันออกกระจายไปบนแผ่นดินโลกอยู่ที่ไหน ใครซอกช่องให้กระแสฝนและทำทางให้ฟ้าผ่าให้นำฝนมาบนแผ่นดินที่ไม่มีคนอยู่ และบนถิ่นทุกันดารซึ่งไม่มีมนุษย์ที่นั่น เพื่อให้พื้นดินเทียบร้างและว่างเปล่าได้อีกเอนและกระทำให้หนอของต้นอ่อนงอกขึ้นฝนมีพ่อหรือ หรือผู้ใดได้กระทำให้เกิดหยาดน้ำค้างน้ำแข็งมาจากคลังของผู้ใดผู้ใดให้กำเนิดแก่ปุ๋ยน้ำค้างแข็งแห่งฟ้าสวรรค์น้ำถูกซ่อนไว้มันมีหินปิดบัง และผิวมหาสมุทรแข็งตัวเจ้ามัดหมู่ดาวลูกไก่ให้เป็นกลุ่มได้หรือ หรือแก้เครื่องผูกหมู่ดาวไทยได้หรือ เจ้านำดาวนักสัตว์ออกมาตามฤดูของมันได้ หรือเจ้านำทางของหมู่ดาวจระเข้และลูกของมันได้ไหม เจ้ารู้กฎของฟ้าสวรรค์หรือเปล่า เจ้าตั้งฟ้าสวรรค์ให้ครอบครองแผ่นดินได้หรือ เจ้าตักเบ่งเสียงไปถึงเมฆได้ไหมล่ะคือน้ำมากมายจะลงมาคลุมเจ้า เจ้าใช้ฟ้าและบอกไปเพื่อให้มันไปและพูดกับเจ้าว่าเราอยู่ที่นี่ได้ไหม ใครให้สติปัญญาภายใน หรือให้ความเข้าใจแก่จิตใจ ใครจะนับเมฆด้วยสติปัญญาได้หรือใครจะเอียงทิ้งน้ำของท้องฟ้าได้ เมื่อภูเขาแข็งอย่างโลหะล้อมเมื่อก้อนดินเกาะกันแน่นหรือเจ้าล่าเหยื่อให้สิงโตได้หรือหรือให้สิงโตหนุ่มที่หินได้ไหมล่ะ เมื่อมันหมอบอยู่ในถ้ำของมัน หรือนอนคอยอยู่ในที่กำบังใครจะหาเหยื่อให้กาเมื่อลูกอ่อนของมันร้องต่อพระเจ้าและระแรผลไฟเพราะขาดอาหาร เพื่อให้พื้นดิน